อย่างไรเนาะ
เอากวาดกวาดกวาดเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ถึงกับตะลึงนะคะ เมื่อน้องแอดมินช่วย พี่ปุ๊นะคะทำความสะอาดด้านหน้า
กวาดเลยเออกวาดให้สะอาด
เขาเป็นทุกงานนะคะเป็นทุกอย่าง
นั่นแหละโอ้เก่งเก่งโอ้สะอาดเถอะเด้อ
อยู่กับแม่ๆนะคะ ช่วยงานแม่ๆ
กวาดค่ะกวาดเร็ว
อ้าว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 
งัดงัดไป
งัดงัดงัดไปอ้าว
งัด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 ทั้งงัดบ่ลูก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เรามาดูผู้ช่วยคนใหม่ของเรานะคะช่วยทุกคนนะคะเขาไม่ลำเอียงนะ
ไปสะอาดหรือยังไปที่ไหน
ช่วยทุกคน
ไปที่ไหนมาทางนี้
กวาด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 ตอนนี้นะคะกวาดแล้วก็จะมาช่วย
ทางโน้น
เมื่อกี้ก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ไปช่วยแม่ปุ๊กก่อนนะลูกนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเด็กนะคะพูดคำจานะ รู้เรื่อง
ไม้นี่แหละ
เด็กนะคะก็เหมือน เขาขาวสะอาดบริสุทธิ์นะคะ ถ้าเราเอาสีอะไรลงไปนะคะเด็กเขาก็จะเป็นแบบนั้นละค่ะเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปทำงานของเรากันต่อนะคะ
โอ้ยมันหนักนะ
ฮะ
มันเจอหัวเล็บ
อะไรนะ
มันเจอหัวเล็บ
อืมเป็นอะไรตัดเล็บใครตัดให้
โอ้โห
แม่บ่
ต้องเจอหัวเล็บ
โอ้ อะไรเล็บบ่นั่นนะ อืม
เจอ หอย
หอย
ใช่
หอยบ่
ตัวน้อย
หอยตัวน้อย
แม่มันตัวน้อยอยู่ไหน
อืม เป่าให้มะ ไหน เป่าให้มะ ฟังฟังปิดดีปิด <laughs> ดีปิดอะเป่าเป่าเป่า ฟังดีปิด ดีปิด อะล้มที่ไหนเนาะมินล้มไหนลูกคุ้มหนูบ่ มินคุ้มหนูบ่ลูก
ใช่แม่ ไม่อยากอุ้มหนูหนูชอบแบบ
นะ ไปเราไปครัวกลางกัน ไปครัวกลางแล้วก็ไป อันนั้นกันนะมินเนาะ มินน้อยอยากกินเค้ก ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะโอ้ยเอา3 นาทีนึง ค่ะหน้าที่สวเราก็นั่งอยู่ในที่โดมนะคะ อันนี้ก็เดือนกุมภาเนาะจะเป็นช่วงเทศกาล
แห่งความรัก
แห่งความรักแล้วก็เทศกาล บุญธาตุพนมนะคะแล้วก็เป็นงานกาชาดของจังหวัดสกลนคร นะคะเป็นงานแบบเป็นงาน ที่ในเมืองสกลนครแล้วก็
มีงานด้วยนะ
งานเยอะมากนะคะช่วงนี้งานเยอะมาก งานเยอะมาก นะคะเราจะไปทำอะไรต่อ ค่ะเราก็ทำภารกิจด้านหน้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะพา FC นะคะเลาะดูดอกไม้อ้าวเห็ดออก เห็ดออกด้านหน้าพี่น้องเห็ดอะไรนี่ ดอกโจ้เจ๊เวะ ดอกกระจุมกระจิม เห็ด นะคะเราออกด้านหน้า นะคะเห็ดหญ้านะคะจะเป็นเห็ดหญ้า
สัญญาณไม่ถึง สัญญาณไม่
เห็ดหญ้า
ภาพของน้องต้องขออภัยด้วยนะคะ
นี่ก็จะเป็นดอกมะลินะคะรอบองค์ปู่นะคะดอกมะลิ เนาะรอบ องค์ปู่นะคะ ดอกไม้นะคะหอมมากนะคะ FC นะคะหอม แตก บานหน้าแรงนะคะดอกไม้ในบานหน้าแรงเนาะ
จริงค่ะ ไม่ได้รู้แล้วก็ได้รู้จัก ที่เพียงคือนิสัยตัวเองนิสัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือ
ค่ะยามเช้าเช้านะคะ FC
รู้จักทุกคน ที่อยู่ทุ่งนาจำปาดง ที่อยู่กกอกเป็นอย่างดี
แมลงภู่ ชมสวนนะคะย่าจะพา FC นะคะ ชมนะคะ สวนดอกไม้นะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะอ้าว ลุงวางไปส่งน้องตองแล้วนะคะ ออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าจะพา FC นะคะ ดูชม ดอกไม้สวยๆเนาะ ย้อนแสง พี่น้องเอ้ยย้อนแสง ชมสวนนะคะ FC ดอกไม้นะคะ นานาชนิดนะคะ สวยมากนะคะ ดอกซากุระก็มีนะคะ ที่โคกหนองนาของเรานะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะก็มีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ